คลิปนี้คือหนึ่งในหลักฐานที่บอกว่าความรักไม่ได้เกิดแค่ในหมู่มนุษย์ สัตว์เองก็รักกันสุดหัวใจเหมือนกันค่ะ เรื่องเริ่มจากลูกช้างตัวน้อยที่วิ่งหน้าตาตื่นออกมาจากป่า เหมือนจะขอความช่วยเหลือจากใครสักคน โชคดีที่มันไปเจอเจ้าหน้าที่ป่าไม้พอดี พอเห็นพฤติกรรมแปลกๆแบบนี้ เจ้าหน้าที่ก็สงสัยทันทีว่า เอ๊ะ ลูกช้างกำลังพยายามบอกอะไรเราอยู่หรือเปล่า เจ้าหน้าที่เลยขับรถตามมันไป แล้วก็เจอเรื่องน่าตกใจ แม่ช้างตัวใหญ่กำลังถูกงูเหลือมยักษ์รัดแน่น อาการกำลังวิกฤต เจ้าหน้าที่รีบคว้าอุปกรณ์ที่มีทั้งเครื่องดับเพลิงและอุปกรณ์ช่วยชีวิตมาใช้ทันที แอบแทรกนิดหนึ่งนะคะ วิธีใช้ถังดับเพลิงจำง่ายๆ ดึง กด ปลด ส่าย ใช้ได้ทุกสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะ หลังจากช่วยแม่ช้างออกจากงูได้แล้ว เจ้าหน้าที่ก็ทำแผลและคอยดูแลอย่างใกล้ชิด เพราะแม่ช้างบาดเจ็บมาก เดินเองยังไม่ได้ด้วยซ้ำลูกช้างก็คอยอยู่ใกล้ๆไม่ยอมห่างเหมือนกลัวแม่จะหายไปอีก ผ่านไปหลายวัน แม่ช้างก็เริ่มแข็งแรงขึ้น กินได้เดินได้ และในที่สุดก็กลับมายืนเคียงข้างลูกอีกครั้ง นี่เลยค่ะ ความรักของสัตว์ป่า ทั้งจากลูกช้างที่ไม่ยอมทิ้งแม่ และจากมนุษย์ที่ยื่นมือช่วยชีวิตไว้ คุณเชื่อไหมคะว่าความรักจริง ๆ นั้น ไม่มีชนิดไม่มีสายพันธุ์เพราะหัวใจทุกดวงรู้จักความผูกพันเหมือนกันหมดค่ะ